ค่ะหลังจากที่วันนี้เราซื้อของกินมาเยอะแยะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลูกชุบ แนะนำลูกชุบให้รู้จัก กินไปแล้วหนึ่งลูก อันนี้คือ อุ๊ย อันนี้คือส้ม ส้มสีส้มนะคะ ก็ <coughs> อะไรอะ นี่แหละ ไม่ใช่มะเดื่อ อันนี้ก็คือเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เขาเรียกน้ำเต้าหรือเปล่า เนี่ย ใช่ไหม อันนี้อะไร ก็มีอันเนี้ย ชมพู่ อีกกล่องนึงก็ คล้ายๆกัน อันนี้ซีซ่า เรากินเหมือนเดิม เป็นฝ่ายตรวจอนามัยในบ้านนี้ ไม่รู้ว่าตรวจอนามัยหรือว่าจะเอาอะไรไปใส่ข้างใน เดี๋ยวกินให้ดูว่าอร่อยไหม กินส้ม นี่มันใช่ส้มไหม มันไม่มีปาก ใครทำแหว่งด้วยเนี่ย ส้ม อ๋อ อร่อยดี สามกล่อง 100 ค่ะ เหมือนเดิมซื้อที่เดอะวอล์ค เพราะวันนี้ไปเดอะวอล์คมา สนับสนุนให้กินขนมไทยๆนะคะ ไง อันนี้อดกิน <laughs>